รู้ไหมครับว่าในโลกยุคใหม่ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันมีกฎเกณฑ์ มีมาตรฐานที่มองไม่เห็นเต็มไปหมดเลย ที่คอยทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อให้ทุกอย่างมันราบรื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบที่สำคัญสุดๆ อย่างโครงข่ายไฟฟ้าของเราเนี่ยแหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในกฎเหล่านั้นกัน เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเกิดเหตุการณ์สุดขั้วอย่างฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาหรือมีไฟกระชากในระบบแบบรุนแรงเนี่ย อะไรคือเกราะป้องกันที่คอยดูแลไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าแพงๆของเราพังเสียหาย แล้วทำให้เราต้องอยู่กันแบบไม่มีไฟฟ้าใช้ คำตอบก็คือเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้แหละครับ สิ่งนี้เรียกว่า Surge Arrester หรืออุปกรณ์ป้องกันไฟกระชาก หน้าตาอาจจะดูธรรมดาธรรมดานะครับ แต่นี่แหละคือฮีโร่เงียบๆที่คอยปกป้องระบบไฟฟ้าของเราอยู่ตลอดเวลา โอเค ก่อนจะไปกันต่อ ขอเคลียร์เรื่องที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ ก่อนนะครับ ระหว่าง Surge Arrester กับ Lightning Arrester สองอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะครับ จำง่ายๆเลยก็คือ Surge Arrester เนี่ยจะติดตั้งอยู่ข้างในอุปกรณ์ เพื่อป้องกันไฟกระชากที่เกิดขึ้นในระบบ ส่วน Lightning Arrester จะอยู่ข้างนอกอาคารเลยครับ เอาไว้ป้องกันฟ้าผ่าโดยตรง ถ้าจะให้นิยามแบบเป็นทางการหน่อยนะครับ Surge Arrester ก็คืออุปกรณ์ป้องกันที่ทำหน้าที่จำกัดแรงดันไฟฟ้าที่สูงเกินปกติบนอุปกรณ์ต่างๆ พูดง่ายๆ คือ พอมีไฟกระชากเข้ามาปุ๊บ เจ้าตัวนี้ก็จะสร้างทางเบี่ยงให้กระแสไฟฟ้าที่อันตรายนั้นไหลลงดินไปอย่างปลอดภัย อุปกรณ์ของเราก็เลยรอดครับ พออุปกรณ์ชิ้นนี้มันสำคัญขนาดนี้แล้วเนี่ย แน่นอนครับว่าใครจะนึกอยากสร้างก็สร้างขึ้นมาเลยไม่ได้ มันเลยต้องมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากๆ คอยควบคุมอยู่ ซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่ามาตรฐานนั่นเองครับ ในวงการมาตรฐานไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มีขาใหญ่ระดับโลกอยู่ สอง เจ้าที่คอยกำหนดกฎเกณฑ์เหล่านี้อยู่ เจ้าแรกคือ I E E E หรือ I E E E ที่นิยมใช้กันในฝั่งอเมริกา กับอีกเจ้าคือ I E C ที่ใช้กันแพร่หลายในยุโรปแล้วก็ทั่วโลกเลยครับ และเป้าหมายสูงสุดขององค์กรเหล่านี้ก็คือคำนี้เลยครับ harmonization หรือการทำให้มาตรฐานของทั้งสองค่ายมันสอดคล้องกันมากที่สุด ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับความพยายามที่จะสร้างที่ชาร์จสากลอย่าง ยู เอส บี-C นั่นแหละครับ เพื่อให้อุปกรณ์ทุกอย่างในโลกใช้ร่วมกันได้ นี่ก็คือแนวคิดเดียวกันเลย แต่เป็นเวอร์ชั่นสำหรับโครงข่ายไฟฟ้าทั้งโลก แล้วการจะปรับปรุงมาตรฐานแต่ละทีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ อย่างมาตรฐานที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่ต้องใช้เวลาถึง แปด ปีเต็มๆเลยนะ โดยมีทีมผู้เชี่ยวชาญกว่า ยี่สิบ คนที่ต้องมาประชุมกันปีละหลายๆ ครั้ง เพื่อปรับแก้รายละเอียดทั้งหมด นี่คือเป้าหมายอย่างเป็นทางการของการอัปเดตในปี สองพันยี่สิบ ครับ พูดง่ายๆก็คือ หนึ่ง. ทำให้การทดสอบอุปกรณ์พวกนี้มันสมจริงมากขึ้น สะท้อนการใช้งานจริง ๆ และ สอง ซึ่งสำคัญมากก็คือทำให้มาตรฐานของตัวเองเนี่ยมันสอดคล้องกับมาตรฐานของค่าย I E C มากขึ้น โอเค ถึงเวลามาเจาะลึกกันแล้วครับ ว่าในการอัปเดตครั้งใหญ่นี้เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคที่สำคัญสำคัญอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงข้อแรกเนี่ยนะครับ น่าแปลกมากที่มันเริ่มต้นมาจากข้อมูลเกี่ยวกับคนเรานี่แหละครับ กราฟนี้มันบอกเราว่าประชากรเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลก อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่สูงจากระดับน้ำทะเลไม่เกินพันเมตร ซึ่งข้อมูลนี้แหละครับที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ว่าครับ ในมาตรฐานเดิมเนี่ยเขากำหนดระดับความสูงมาตรฐานไว้ที่ พันแปดร้อย เมตร แต่ในเวอร์ชั่นใหม่เขาปรับลดลงมาเหลือ พัน เมตร เหตุผลก็เพื่อให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้น เพราะว่าทั้งระบบไฟฟ้าและผู้คนส่วนใหญ่ ก็อาศัยอยู่ในระดับความสูงประมาณนี้ละครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ถือว่าใหญ่ที่สุด และเป็นหัวใจสำคัญของการอัปเดตครั้งนี้เลยก็คือ การยกเครื่องขั้นตอนการทดสอบความทนทาน และความปลอดภัยของ Surge Arrester ใหม่ทั้งหมดครับ ลองดูภาพนี้เปรียบเทียบกันนะครับ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลย นี่คือการทดสอบที่เรียกว่า Operating Duty Test ภาพซ้ายคือแบบเก่า จะเห็นว่ามีขั้นตอนย่อยๆ หลายขั้น แต่พอมาดูภาพขวาที่เป็นแบบใหม่ ถึงจะดูซับซ้อนขึ้น แต่จริง ๆ แล้วมันสะท้อนการทดสอบที่สมจริงและเข้มข้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ หัวใจของการเปลี่ยนแปลงก็คือแบบนี้ครับ ของเดิมเนี่ยเขาจะทดสอบโดยการปล่อยกระแสไฟต่ำๆเข้าไปซ้ำๆกัน ยี่สิบ ครั้ง แต่ของใหม่เขาบอกว่าไม่เอาแล้วเปลี่ยนมาเป็นการอัดกระแสไฟสูงๆที่รุนแรงเข้าไปตู้มเดียวเลยดีกว่า เพราะงานวิจัยใหม่ๆ มันชี้ว่าวิธีนี้เนี่ยมันจำลองสภาวะที่เกิดขึ้นจริง และทดสอบความทนทานของวัสดุได้ดีกว่ามาก แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มีการทดสอบที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า คิว อาร์ เอ็ม เอส ก็ถูกยกเครื่องใหม่เหมือนกัน ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ จากเดิมที่การทดสอบนี้บังคับใช้กับ Arrester ขนาดใหญ่ที่ใช้ในสถานีไฟฟ้าเท่านั้น ตอนนี้กลายเป็นว่า Arrester ทุกประเภทเลยครับ ต้องผ่านการทดสอบนี้ทั้งหมด แล้วนี่ก็คือหน้าตาของขั้นตอนการทดสอบ คิว อาร์ เอส ที่ว่าครับ จะเห็นเลยว่าเวอร์ชั่นใหม่ทางขวามือเนี่ย มีการวัดผลและขั้นตอนที่ละเอียดกว่าเดิมเยอะมาก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อการประเมินที่แม่นยำขึ้น และก็แน่นอนครับ เพื่อให้ทำมาตรฐานของ IEEE และ IEC มันเข้าใกล้กันไปอีกขั้น การปรับปรุงที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่การเพิ่มของใหม่เข้าไปอย่างเดียวนะครับ แต่คือการรู้จักทิ้งของเก่าที่ไม่จำเป็นด้วย อย่างเช่น การทดสอบบางอย่างที่มันล้าสมัย ไม่เข้ากับระบบไฟฟ้าในปัจจุบันแล้ว ก็ถูกตัดออกไปทั้งหมด เพื่อให้มาตรฐานมันกระชับและทันสมัยอยู่เสมอ เอาละครับ หลังจากที่เราลงลึกในรายละเอียดทางเทคนิคกันไปพอสมควรแล้ว อาจจะเริ่มสงสัยว่า แล้วไอ้การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆพวกนี้เนี่ย มันสำคัญยังไงในภาพใหญ่ การทำให้มาตรฐานมันสอดคล้องกันหรือ harmonization เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของเอกสารหรือความสะดวกสบายทางเทคนิคนะครับ แต่หัวใจของมันคือการสร้างระบบไฟฟ้าของโลกทั้งใบให้ปลอดภัยขึ้น ให้เชื่อถือได้มากขึ้น และทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด คือประโยชน์มันเกิดกับทุกฝ่ายเลยครับ ตั้งแต่ผู้ผลิตที่ลดความซ้ำซ้อนในการทดสอบ การไฟฟ้าที่สามารถเลือกใช้อุปกรณ์ได้ปลอดภัยและมั่นใจขึ้น ไปจนถึงเราทุกคนนี่แหละครับ ที่จะได้ใช้ไฟฟ้าที่มีเสถียรภาพมากขึ้น เพราะอุปกรณ์ไฟฟ้าจากทั่วทุกมุมโลกมันสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ดังนั้น หัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ การอัปเดตทางเทคนิคที่ดูเหมือนจะซับซ้อน และเกิดขึ้นในห้องประชุมเงียบๆของเหล่าผู้เชี่ยวชาญนี่แหละครับ คือสิ่งที่ค้ำจุนให้โลกที่เชื่อมต่อถึงกันของเราใบนี้ สามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยในทุกๆวัน และนั่นก็คือเรื่องราวเบื้องหลังมาตรฐานเพียงฉบับเดียว ที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราทุกคนมีไฟฟ้าใช้กันอย่างปลอดภัยครับ คำถามสุดท้ายที่น่าชวนให้คิดต่อก็คือ แล้วมันยังมีมาตรฐานที่มองไม่เห็นแบบนี้อีกมากแค่ไหน ที่เป็นเหมือนฟันเฟืองเล็ก ๆ ที่คอยขับเคลื่อนโลกของเราอยู่ในทุกวันนี้